สวัสดีครับ World Talk คุยผ่าโลกทางแอปของคุณสนธิลิ้มทองกุลและช่อง News1 กับผมวารินทร์ สัจเดวใน episode นี้อยากนำเสนอบทสนทนาที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณบุญรัตน์อภิชาติไตรสรสื่อมวลชนอาวุโส ซึ่งคร่ำวอดอยู่ในเรื่องของแวดวงข่าวต่างประเทศตลอดอาชีพการทำงานของเธอนะครับ กับความกังวลว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นล่าสุดในครั้งนี้ ระหว่างฮามาสกับอิสราเอลนั้นจะบานปลายไปสู่สงครามโลกหรือเปล่า ไปชมไปฟังกันเลยครับ เขาพลาดได้ยังไงครับในครั้งนี้ที่แบบ ถูกจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัวแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่บุญรัตน์
โอ้ถ้าคุณอ่านหนังสือของแดเนียลซิลวาซึ่งเปิดโปงเรื่องของ หน่วยข่าวกรองมอสซาดคุณจะมันมากเป็นหลายเล่มจบเกือบ10 เล่มแล้วค่ะนั่งอ่านแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องจะเข้าใจ background การทำงานของหน่วยมอสซาดซึ่งข้างในก็มีความขัดแย้งแล้วตอนหลังก็คือมีนักการเมืองยื่นมือเข้าไปแทรก คือนักการเมืองอยู่ที่ไหนปัญหาอยู่ที่นั่นนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาภายในเขาก็มีจะเรียกว่าพลาดหรือเปล่าอาจจะมีการเตือนและไม่มีการฟัง นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วมีการวิเคราะห์กันพูดถึงมากมายในเรื่องนู้นเรื่องนี้สิ่งหนึ่งที่คุณลืมพูดคือ วันที่7เป็นวันครบรอบ50ปีสงครามยอมคิปเปอร์ค่ะ
โอ
จำได้ไหมคะส้งครามที่อียิปต์ ที่ซีเรียบุกอิสราเอล นะคะ เพราะตอนนั้นเพิ่งจะตั้งประเทศไม่นาน และยุคนั้นคนที่สร้างชื่อมากที่สุดคือ
อืม
นางสิงห์เหล็กโกลดาแมร์ กับนายพลดาเนียลโมเชดายันซึ่งจนป่านนี้ยังจำชื่อได้เลยนะคะเป็นคนที่สามารถพลิกกลับที่ยุคนั้นเนี่ยเป็นคนที่เชิดชูอิสราเอลอย่างมากแล้วตำราเรียนของเราเนี่ยจะมีอคติคือมองปาเลสไตน์มองอาหรับเป็นผู้ร้ายตลอดแล้วอิสราเอลคือเป็นผู้ถูกกระทำซึ่งเราจะมีความสงสารอยู่ตลอดเวลาแต่พอมาทำข่าวเราก็จะเห็นแล้วว่าทุกประเทศทุกพื้นที่มีเรื่องความขัดแย้งนะคะแล้วความขัดแย้งนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าใครจะเขียนประวัติศาสตร์ออกมา
อืม
พอเราทำข่าวเราก็เริ่มรู้ว่าจริงๆความขัดแย้งนี้เป็นอย่างที่ว่าคือ เคยได้อ่านที่เหมือนกับคัมภีร์เก่านะครับไบเบิลเก่าอ่ะเป็นเรื่องของลูกเมียหลวงเป็นเรื่องของลูกเมียหลวงกับลูกเมียน้อยอ่ะ นะคะและอาหรับคือพวกลูกเมียน้อยที่โดนอัปเปหิแล้วก็ไม่ถูกกันแล้วก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันมาตลอดนะคะ แล้วปัญหาคือเนทันยาฮูด้วยหนึ่ง
אזרחי ישראל, אנחנו במלחמה.
เป็นพวกที่ขวาจัดเราจะรู้ว่าเป็นรัฐบาลขวาจัด
לא במבצע, לא בסבבים,
เดินหน้านโยบายการที่ขยายนิคมยิวใน
במלחמה. הבוקר חמאס פתח במתקפת פתע רצחנית נגד מדינת ישראל ונגד אזרחיה.
เขตยึดครอง ที่ฉนวนกา ซา ที่เวสต์แบงก์ ซึ่งการที่เข้าไปขยายดินแดนออกมาก็หมายถึงคุณต้องไปไล่คนปาเลสไตน์ออกจากพื้นที่ บางแห่งเนี่ยนะคุณถล่มแหลกเลยนะคะใช้กำลังอาวุธเข้าไปถล่มออกมา แล้วข่าวที่นำเสนอของไทยเนี่ยนะคะคุณตัดตอนเลยบอกว่าฮามาสถล่มยิวแต่คุณไม่บอกว่าตลอดช่วงก่อนที่จะเกิดการถล่มเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เพราะ อิสราเอลอย่างที่เราบอกคือคุณขับไล่ ชาวปาเลสไตน์ออกจากพื้นที่ แล้วในเยรูซาเล็มคุณเองก็ยังเดินหน้าขับไล่ชาวปาเลสไตน์ในเยรูซาเล็มตะวันออกออกไปแม้กระทั่งศาลยังบอกเลยว่าคุณไม่มีอำนาจที่จะทำอย่างนั้น ซึ่งเคยเป็นชนวนที่ของการปะทะใหญ่เมื่อปี2ปีที่ผ่านมา แล้วคุณก็ยังเดินหน้าเข้าไปปิดล้อมเข้าไปค้นวิหารทอง ซึ่งเป็นวิหารศักดิ์สิทธิ์ของปาเลสไตน์ของพวกอาหรับ คุณยังเดินหน้าเข้าไปทำอย่างนั้นตลอดเวลาจนกระทั่งเกิดปะทุขึ้นมาอีกครั้ง
อืม
คำว่าอีกครั้งหมายถึงก่อนหน้านั้นเกิดขึ้นตลอดเวลาอย่างที่พี่เคยบอกว่าทำข่าวจนรู้เลยว่า3ปีสงครามย่อย5ปีสงครามใหญ่คำว่าสงครามใหญ่คือยืดเยื้อบางครั้งเป็นเดือน บางครั้งอาจจะ2อาทิตย์แต่คนตายเยอะทั้งสองฝ่าย นะคะต้องเข้าใจด้วยแล้วก็ปาเลสไตน์ฮามาสเขาคือผู้บริหารที่ได้รับเลือกตั้ง จากชาวปาเลสไตน์ให้มาบริหารในเขตพื้นที่ ออกมาเพราะว่าเขาสิ้นศรัทธากลุ่มฟาตา กลุ่มฟาตาคือกลุ่มการเมืองขององค์การปลดปล่อยปาเลสไตน์ของยัสเซอร์อาราฟัต แต่เป็นกลุ่มที่พร้อมที่จะเจรจากับอิสราเอล นะคะแล้วปรากฏว่าแก้ปัญหาไม่ได้เลย ประชาชนถึงหันมาทุกวันนี้เนี่ยมีการสำรวจความเห็นชาวปาเลสไตน์ ว่าคุณจะเลือกกลุ่มฮามาสไหมในเมื่อสหรัฐแล้วก็ทางกลุ่มพันธมิตรของตะวันตกขึ้นชื่อว่าเป็นกลุ่มติดอาวุธเป็นกลุ่มก่อการร้ายตราหน้าเป็นกลุ่มก่อการร้าย
อืม
ชาวปาเลสไตน์ส่วนใหญ่บอกว่ายังเลือกกลุ่มฮามาสแม้ว่าการเลือกตั้งครั้งแรกเมื่อ20
อืม
กว่าปีแล้วแล้วไม่มีการเลือกตั้งใหม่อีกเลยนะคะ ฮามาสได้คะแนนสูงสุดมากแล้วเขาก็ยังบริหารมาแต่เขาต้องปกป้องไงอย่างที่บอกเราไม่เข้าข้างใครเพียงแต่ว่ามองนโยบายของเนทันยาฮูว่า คุณไปรุกล้ำพื้นที่ของเขาแล้วด้วยวิธีการรุนแรง แล้วเนทันยาฮูเองเนี่ย
อืม
ส่วนหนึ่งคือคุณต้องการจะ เขาเรียกว่าอะไรกลบปัญหาในประเทศที่ตัวเองถูกการถูกประท้วงมามากนะคะติดต่อกันเป็น7 เดือนแล้วมั่งนะแต่สิ่งที่พี่กลัวที่สุดคืออะไร การแทรกแซงจากสหรัฐ สหรัฐจะพร้อมใช้กำลังอาวุธแทรกแซงในตะวันออกกลางซึ่งได้กระทำหลายครั้ง แล้วใช้สื่อบิดเบือนสร้างความชอบธรรมให้ได้ วันแรกที่มีการถล่มกันอเมริกาพูดว่า อิหร่านที่หนุนหลังฮามาส พูดอิหร่านตลอดเวลาแล้วที่สำคัญสหรัฐมีเหตุผลที่เขาจะอ้างว่าแทรกแซงเพราะมีชาวอเมริกันเสียชีวิต การแทรกแซงของเขาเนี่ยเขาใช้วิธีการ ในอดีตนะคะ หนึ่ง เคยใช้สื่อ กระแสหลักนะคะยุคนั้นไม่มีโซเชียลมีเดียบิดเบือนความจริงสหรัฐเครื่อง เรือรบของสหรัฐไปละเมิดน่านน้ำของอิหร่าน แล้วก็ยิงเครื่องบินโดยสารของอิหร่านตก มีคนตายเกือบ300คนผู้โดยสาร แล้วเขาบิดเบือนว่า เครื่องบินโดยสารเครื่องบินพาณิชย์ของอิหร่านเขาบอกว่าเป็นเครื่องบินทหารที่จะเข้ามาโจมตีเรือรบของสหรัฐที่อยู่ในน่านน้ำสากล เขาบิดเบือนสื่อก็ช่วยกันสื่อตะวันตกก็บิดเบือนภาพจนกระทั่งตอนหลัง
อืม
มาสารภาพเพราะว่าจำนนต่อหลักฐาน นะคะจำนนต่อหลักฐานว่าผู้เสียชีวิตมีหลายชาติไง ก็จะจ่ายเชยให้เฉพาะ
อืม
ผู้เสียชีวิตที่ไม่ใช่ชาวอิหร่านแต่คุณก็อ้างว่าเขาไม่ได้ทำออกมายุคนั้นคือหลังจากที่อายาตอลเลาะห์ นำชาวอิหร่านโค่นรัฐบาลโค่นบัลลังก์พระเจ้าชาอยู่แล้วนะคะเขาก็ยั่วยุกันตอนเกิดสงครามพวกนั้นออกมา คุณใช้วิธีการนี้คุณอ้างแล้วก็หมายถึงว่าต่อมาเกิดเหตุการณ์ที่ สายลับลิเบีย ไปลอบวางระเบิดเครื่องบินแพนแอมของสหรัฐ ที่ล็อกเกอร์บี้
อืม
คุณก็ตอบโต้ด้วยการ ส่งเครื่องบินทหารละเมิดน่านน้ำน่านฟ้าไปถล่มคือกัดดาฟีตอนนั้นเนี่ยเขารู้ว่าตัวเองตกเป็นเป้าของการลอบสังหารก็จะเปลี่ยนที่อยู่ตลอดบางทีไปอยู่ในบังเกอร์ใต้ดิน แล้วบังเอิญบังเกอร์ใต้ดินนั้นนะสหรัฐจับได้ว่าเขาอยู่
อืม
ก็เลยถล่มบังเกอร์ใต้ดินมีคนตายจำนวนมากแต่เดชะบุญที่วันนั้นกัดดาฟีไม่ได้อยู่ นะคะเราทำข่าวจนเราจับได้ว่าที่กลัวตอนนี้เนี่ยกลัวบานปลายคือสหรัฐกำลังจะถีบส่ง
อืม
เขาใช้คำภาษาข่าว ถีบส่งเซเลนสกี้
อืม
หาถอนตัวจากยูเครนแน่นอนเลยมีข้ออ้างอย่างนี้ยูเครนเป็นอะไรคุณก็แค่เป็นข้ออ้างในการที่จะเป็น บังเกอร์ในการที่จะเล่นงานกับรัสเซียเท่านั้นเองแต่ตอนนี้คุณมีเหตุผลที่จะกลับมาที่ อันนี้เพราะภูมิรัฐศาสตร์เปลี่ยนไปแล้วหนึ่งซาอุไปจับมือกับอิหร่านแล้ว แล้วคุณก็ซาอุก่อนหน้านั้นตอนทรัมป์ช่วงปลายรัฐบาลทรัมป์เนี่ยบอกว่าคุยเป็นผลงานมากเลยสามารถให้ ซาอุรับปากจะคืนดีกับอิสราเอล นะคะแต่ว่าหลังจากนั้นไม่มีอะไรคืบหน้าเลย หลังจากนั้นไม่มีอะไรคืบหน้าในสถานการณ์อย่างนี้ซาอุก็แค่แบบอย่างที่บอกก็คือประดานความรุนแรงเหมือนกัน แต่ซาอุเนี่ยเป็นกาวใจไปคืนดีกับอิหร่าน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสหรัฐจะทำอะไรกับอิหร่านคุณต้องดูนะว่าสถานการณ์เนี้ยเปลี่ยนไปภูมิรัฐศาสตร์เปลี่ยนไปคุณจะใช้วิธีการเก่าๆได้แค่ไหน นะคะแต่เขาจะอ้างอย่างเดียวว่ามีชาวอเมริกันเสียชีวิต และเป็นข้ออ้างคุณอาจจะถล่มกับปาเลสไตน์กับฮามาสโดยตรงส่วนหนึ่ง แต่เชื่อเถอะว่าวิธีการที่ ไม่จริงใจจะใช้วิธีการการก่อการร้ายก็ได้อย่างนี้ตอบโต้กันไปนะด้วยการบิดเบือนข้อเท็จจริงทั้งหมดว่าเป็นความชอบธรรมตัวเองที่จะทำเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะไม่ใช่เกิดขึ้นไม่ได้แล้วมีหลายพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงได้เหมือนกันค่ะ
ไม่ทราบพี่บุญรัตน์ได้เห็นข่าวนี้หรือยัง นะครับว่า ทางสสสหรัฐเนี่ยตอนนี้กำลัง ไล่บี้ให้ไบเดนตรวจสอบว่าฮามาสเนี่ยใช้อาวุธอเมริกาโจมตีอิสราเอลครับ คืออาวุธจากอเมริกาเนี่ยนะครับ ที่บางคนถึงกับกล่าวขอบคุณที่อเมริกาสนับสนุนยูเครนแต่อาวุธนั้นมัน เข้ามาอยู่ในมือของฮามาส และอย่างที่ผมตั้งข้อสังเกตครับตั้งแต่เช้าวันนี้แล้วครับพี่บุญรัตน์ว่า ในที่สุดเซเลนสกี้ก็จะหายไปจากพื้นที่ข่าวแล้ววันนี้การนำเสนอของสื่อตะวันตก ก็ไม่ได้มีพูดถึงยูเครนรัสเซียเลยครับมีแต่เรื่องเนี่ยแหละฮะอิสราเอลกับฮามาส ตลอดวันตลอดคืน
คือเรื่องอาวุธไม่มีสัญชาติ อาวุธที่ยุโรปเนี่ยมาโผล่ที่ตลาดมืดในไทยข้ามไปที่พม่าก่อนสมัยนั้นยุคเขมรแดงยุคเขมรที่มีการสู้กันอาวุธเนี่ยก็ข้ามผ่านไทยไปอยู่ที่นู่นออกมานะคะงั้นอาวุธเกลื่อนยิ่งมีสงครามที่ไหนอาวุธอีกจากประเทศหนึ่งอย่างอเมริกาเนี่ยย้อนกลับไปอยู่นะคะแล้วอย่างที่บอกว่าตอนนี้ภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลางเปลี่ยนไปเยอะคือไม่เอาอเมริกานะคะ แล้วอเมริกาก่อนนั้นทุ่มขายอาวุธให้โดยเฉพาะที่ ซาอุ ที่อีกหลายๆประเทศที่เพื่อตอนนั้นบอกจะมาเล่นงานตัวของเยเมนของอะไรพวกนี้ออกมา แล้วเป็นไปไม่ได้เหรอคะที่จะมีการลักลอบนำอาวุธบางส่วนไปให้กับฮามาส แม้กระทั่งตอนที่คุณยังมีความสัมพันธ์อันดีกับ ซาอุหรือกับหลายประเทศในตะวันออกกลางอาวุธก็ยังมาอยู่ในมือของฮามาส เงินพูดได้ทุกที่ค่ะทุกเรื่อง นะคะแล้วฮามาสทำสงครามเอาเรียกว่าตั้งแต่สมัยองค์การปลดปล่อยปาเลสไตน์ PLO ตั้งแต่ยุคตั้งรัฐอิสราเอลตั้งมีเกิดสงคราม6วันสงครามยอมคิปเปอร์มีเรื่องมาเนี้ยจนถึงมาถึงเป็นฮามาสเป็นตัวหน้า อาวุธไม่เคยหายไปจากพื้นที่นี้ อาวุธทันสมัยทางนั้นด้วยค่ะงั้นสสอเมริกันคุณเจาะไปเถอะคุณก็จะพบเองว่าคนที่เป็นตัวการทำเนี่ยก็คือนักการเมืองหรือพ่อค้าอาวุธที่สมคบกันจำได้ไหมคะเล่าตัวอย่างครั้งแล้วครั้งเล่าที่อเมริกาตบัดสัตว์ตัวเองรัฐบาลเรแกนนำให้สหประชาชาติปิดล้อมอิหร่านห้ามขายอาวุธเอาอาหารให้อิหร่านห้ามทุกอย่าง
อืม อืม
แต่ตัวเองลักลอบขายอาวุธให้อิหร่าน แล้วพอถูกจับได้ก็อ้างว่าจะเอาเงินไปให้กบฏคอนทราในลาตินอเมริกา แต่ตัวเองทำเองแต่ถ้าเป็นประเทศอื่นคุณโดนดูสิว่าจะโดนยังไงบ้าง
อืม
แล้วเชื่อว่าวิธีการนี้
อืม
ยังมีเยอะเพียงแต่ไม่มีการตรวจสอบ และไม่มีการเปิดโปงมาคือคุณปิดบังได้นะคะเรายังเดี๋ยวนี้ยุคนี้อย่างที่บอกอะค่ะว่าการทำข่าวเจาะต้องใช้เงินมหาศาล
อืม อืม
เพราะฉะนั้นข่าวเจาะเรื่องพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้น้อยลงน้อยลงมีแต่ข่าวที่ลอกกันตามแม้กระทั่งข่าวต่างประเทศ
อืม
อาชาซีร่านานๆทีถึงจะเห็นข่าวที่แปลกออกไปปกติเดี๋ยวนี้คืออ้างอิงสำนักข่าวตะวันตกเหมือนกัน
อืม
งบหมด
อืม
นะคะค่ะ
พูดถึงอัลจาซีราเมื่อเย็นนี้เอาอีกแล้วครับพี่บุญรัตน์คือ เห็นวิธีการเลือกปฏิบัติในการนำเสนอภาพข่าวเลยนะครับแค่เตือนว่า ภาพที่คุณกำลังจะได้ชมเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความรุนแรงแล้วก็เป็นภาพที่ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมอารมณ์ประมาณนี้นะครับ แต่ก็คือ ให้เห็น ศพของชาวปาเลสไตน์เลยอะครับพี่บุญรัตน์ซึ่งตรงนี้เนี่ยสื่อตะวันตกเคยทำแล้วกับโลก ที่ไบเดนเคยหลุดเรียกว่าเป็นโลกที่3หรือว่าโลกกำลังพัฒนาในเคสของโควิด -19 ที่เราจะไม่เห็นเรื่องของการเคลื่อนย้ายศพของผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด -19 ที่นิวยอร์กซึ่งก็เคยเป็น epicenter เลย แต่ขณะที่อินเดียเนี่ยโอ้โห เขาไม่ยั้งเลยครับในการที่จะนำเสนอภาพของการเผากลางแจ้งก็ดีหรือว่าผู้เสียชีวิตโดยไม่ให้เกียรติผู้เสียชีวิตเลยเช่นเดียวกันกับครั้งนี้เหมือนกัน นะครับ เดินอยู่ใน rubble เดินอยู่ในดงที่อิสราเอลถล่ม กลับไปยังกาซาแล้วก็มีศพผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นชาวปาเลสไตน์ก็ นำภาพเสนออย่างนั้นเลยนี่คืออัลจาซีรานะครับ
นี่แหละค่ะคือ ก็เลือกปฏิบัติค่ะ อย่างหนึ่งนักข่าวไม่ใช่เทวดา
อืม
นักข่าวก็คือคนที่ต้องทำงานมีอาชีพรักษาอาชีพของตัวเองให้นานที่สุดจำไว้อยู่อย่างหนึ่งนะคะนักข่าวยุคนี้ยิ่งที่มีการแข่งขันสูงก็ยิ่งที่จะต้องรักษาตำแหน่งตัวเองออกไปแล้วก็ขาดการศึกษา
อืม
นะคะมีอคติ สิ่งที่สื่อตะวันตกเคยสอนตำราพวกเราเนี่ยนะคะมีตำราเนี่ยซึ่งพี่บอกเลยว่าฉีกตำราพวกนั้นทิ้งไปเถอะเพราะว่าชีวิตจริงแล้วไม่ใช่แบบนั้น นะคะ
อืม
อยู่กับจิตสำนึกอยู่กับสิ่งที่เรา
อืม
ชีวิตของเราเป็นยังไงออกมานะคะเขาทำกับตะวันตกเขามีกฎเหล็กห้ามแต่เขามาทำกับเรา
ครับ ครับ
เหมือนยุคที่มีเรื่องของโควิดใหม่ๆโจมตีเรามากมายนะคะองค์การสิทธิมนุษยชนโจมตีไทยมากบอกว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนกรณีที่มีการประกาศเคอร์ฟิวในบางพื้นที่
อืม อืม อืม
แต่พอตะวันตกทำปั๊บเขาก็บอกว่า กฎระเบียบของเขามีว่าทำได้เพียงแต่ว่าเมื่อสถานการณ์คลี่คลายก็ยกเลิกแล้วทำไมเวลากับไทยคุณไม่อ้างข้อนี้ล่ะ
อืม อืม อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
ทุกอย่างมีผลประโยชน์แฝงอยู่ทั้งสิ้นเราต้องรู้ทันแล้วก็อ่านเกมให้ออกค่ะ
อืม ครับ ครับมีคอมเมนต์หนึ่งถามมาว่ามันจะบานปลายกลายเป็นสงครามโลกไหมครับพี่บุญรัตน์แล้วถ้าเทียบกันนะครับอันนี้ผมถามเสริมเลยเทียบกันตอนนี้แล้วยังไงฮะกับการนำเสนอข่าวยูเครนรัสเซีย จะหายไปเลยใช่ไหมครับถาวรจะย้ายสมรภูมิย้าย hotspot มาอยู่ที่ตรงนี้แล้วครั้งนี้เนี่ย ในเมื่อผมตั้งข้อสังเกตเองแล้วว่านี่เป็นสงครามชั่วนิรันดร์นะครับชั่วกัปชั่วกัลป์ไม่มีวันจบลงได้ตราบใดที่อิสราเอลไม่ยอมรับความเป็นรัฐปาเลสไตน์แล้วเข้าไป เนี่ยฮะ บุกรุกพื้นที่เขาแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็คุยกันไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ ฮามาสเองเนี่ย อันนี้ผมก็ถามพี่บุญรัตน์ด้วยเลยนะครับผมมีเพื่อนเป็นชาวอิสราเอลซึ่งเขาก็ทำ Instagram วิดีโอแล้วก็แบบว่าเรียกร้องให้ทุกคนเนี่ยยืนอยู่ฝั่งอิสราเอลบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายฮามาสซึ่งเดี๋ยวพออิสราเอล retaliate หรือว่าโจมตีกลับเนี่ยก็จะไปเข้าทางโลกฝั่งนั้นนะครับกลุ่มที่เป็น jihadist กลุ่มที่เป็น fundamentalist กลุ่มมุสลิมหัวรุนแรงที่จะ นำเอาภาพของเหยื่อเด็กสตรีเนี่ยเอาไป เผยแพร่ต่อว่าเนี่ยเห็นไหมอิสราเอลนี่แหละเป็นคนถล่มเราเนี่ยฮะคนอิสราเอลเขาก็คิดแบบนี้อยู่ซึ่งคือสิ่งที่ผมทำได้ก็คือผมก็แค่แสดงความเสียใจแล้วก็แสดงความเป็นห่วงว่าขอให้ครอบครัวเขาปลอดภัยแต่ถามว่าผมจะ เลือกข้างไหมเนี่ยพี่บุญรัตน์ผมตอบไม่ได้อะครับ เพราะผมก็มีเพื่อนชาวปาเลสไตน์เหมือนกัน
คือตอนนี้ เนี่ย ท่าทีของกลุ่มในตะวันออกกลางอย่างที่เราบอกภูมิรัฐศาสตร์เปลี่ยนไป นะคะเป็นภายในอาหรับสามัคคีกันมากขึ้นนะคะเยเมนก็ไม่ใช่ปัญหาอเมริกาก็พยายามพูดอยู่ทุกอย่างคือยกเป็นโทษของอิหร่านนะคะเพราะฉะนั้น การที่ท่าทีของตะวันออกกลางกลุ่มประเทศตะวันออกกลางยังอยู่ในระดับนี้ที่คุมได้เขาบอกว่าสถานการณ์นี้คุมได้อย่างที่พี่เคยบอกไง เกิดขึ้นตลอดเวลา3ปีสงครามย่อย5ปีสงครามใหญ่คำว่าสงครามใหญ่คือยืดเยื้อเกิน2อาทิตย์ แต่ผลสุดท้ายก็มีการเจรจา พอเจรจาเสร็จก็หลังจากนั้นก็ละเมิดแต่บังเอิญรัฐบาลเนทันยาฮูอย่างที่บอกเขามีอะไรอยู่หลายอย่างนะคะ เป็นที่ไปอยู่ background ของเขาเอง
ผมว่านี่เป็นจังหวะที่ดีสำหรับเนทันยาฮูเลยนะครับ แล้วผมลองอ่านระหว่างบรรทัดหรือว่า read between the lines ที่เขาบอกว่าสงครามนี้จะยาว
המלחמה הזאת תיקח זמן, היא תהיה קשה,
ก็คือมันเป็น distraction ที่ดี
ימים מאתגרים עוד לפנינו.
ไงครับ เพราะเขากำลังโดนกระแสต่อต้านในประเทศอยู่ที่เขาพยายามจะไปละเมิดอำนาจของศาลในการมาตรวจสอบ ความ corruption ของเขาอ่ะนี่เป็นโอกาสที่ดี เพราะว่าในภาวะสงครามแบบนี้เนี่ยคนอิสราเอลต้องการผู้นำแบบนี้สายเหี่ยวที่แบบเด็ดขาดกร้าว ดูจะเป็นผู้นำที่สามารถพาประเทศไปรอดได้ไม่ใช่หน่อมแนม เนี่ยมันก็เป็น distraction ที่ดีสำหรับตัวเนทันยาฮูด้วยไหมครับ
กับอเมริกาก็มีการเลือกตั้ง นี่เป็นปัจจัยที่เข้ามาเสริมในการตัดสินใจทั้งสิ้นทุกคนต้องการชนะเลือกตั้งต้องการอยู่ยาวแต่ไม่ได้พูดถึงชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทั้งชาวอิสราเอลชาวปาเลสไตน์หรือว่าทั่วโลกที่จะได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นตามมานะคะอเมริกามีการเลือกตั้งแล้วคุณไม่คิดเลยว่าเขาต้องการบอกว่านี่คือภาวะที่เขาต้องการแสดงความเป็นผู้นำที่มีอำนาจในการที่จะเรียกคะแนนนิยมจากประชาชนแล้วก็หันเหความสนใจของประชาชนจากปัญหาปากท้องมาเป็นปัญหาอย่างนี้และอย่าลืมอย่างที่บอกชาวยิวคือผู้กุมอำนาจเศรษฐกิจและอำนาจการเมืองในอเมริกาเพราะฉะนั้น
อืม Wall Street
อย่างที่บอกคือจะบานปลายไม่บานปลายอยู่ที่ว่าเขากระทบมากน้อยแค่ไหนออกมาแต่ภูมิรัฐศาสตร์เปลี่ยนไปยังโชคดีตอนนี้ยังไม่มีสามารถกระตุ้นว่าให้กลุ่มประเทศแถบตะวันออกกลางเข้ามาหนุนเกิดเป็นสงครามใหญ่ขึ้นมาอีก แม้จะพูดว่าเลบานอนคือหุบเขาเบกาในเลบานอนภาคใต้เนี่ยนะคะกลุ่มเฮสบอลเลาะห์เนี่ยคือหุบเขาเบกาเป็นหุบเขาที่เต็มไปด้วยกลุ่มก่อการร้ายกลุ่มต่างๆก่อนนั้นกลุ่มญี่ปุ่นแดงของญี่ปุ่นที่เคยอาละวาดมาเมื่อ
อืม
30-40 ปีก่อนก็เคยมาลี้ภัยอยู่ที่หุบเขาเบกานะคะแล้วก็เป็นแบบช่องทางเวลาเกิดเรื่องฉันก็หนุนปาเลสไตน์เพราะว่าปาเลสไตน์ก็เคยอยู่แถวนี้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ออกมาเนี่ยสิ่งหนึ่งคืออย่างที่บอกคือกลัวมหาอำนาจที่จะเข้ามาแทรกแซงหนึ่งเพราะว่าเขาก็มีการเลือกตั้งสองเขาหาเหตุว่ามีชาวอเมริกันเสียชีวิตวิธีการเขาด้วยวิธีการแทรกแซงด้วยการให้อาวุธทางอ้อมนั่นก็เป็นอันนั้นก็เป็นเรื่องดีแต่กลัววิธีการที่คุณจะขยายเข้ามาขยายความขัดแย้งโดยตรงนั่นก็เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงอยู่เพราะการเลือกตั้งนี่ไงเพราะผลประโยชน์ของนักการเมืองนี่ไงที่ทำให้พื้นที่หลายพื้นที่เกิดความรุนแรงอย่างเช่นในยูเครนแล้วยูเครนก็จะเป็นบทเรียนให้หลายๆประเทศคำนึงนะคะว่าคุณหมดผลประโยชน์แล้วคุณก็ถูกถีบทรงนะคะข่าวหายไปทันทีเลยต่อไปนี้นะคะแล้วที่น่ากลัวคือทางอิสราเอลมีผลประโยชน์กับตะวันออกกับทางยุโรปก็เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากในการที่จะชี้ขาดว่าอะไรจะเกิดขึ้นได้ไม่ได้ว่าสงครามจะบานปลายไม่ได้บานปลาย
Second question Indications of
บานปลายในรูปลักษณ์อย่างที่อเมริกาเคยทำกับอิหร่านกับลิเบียก็ได้
players that are going to get involved to the detriment of Israel.
หรือจะบานปลายในเรื่องของการสนับสนุนด้านอาวุธให้สงครามเนี่ยยืดเยื้อออกไปหรือมีการสั่งสอนอิหร่านในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งแต่อย่างที่บอกภูมิรัฐศาสตร์เปลี่ยนไปรัสเซียกับจีนจะนิ่งเฉยขนาดไหนถ้าหากว่า
อืม
อเมริกาเข้ามาเต็มตัว นะคะเพราะว่านั่นก็คือพื้นที่ที่รัสเซียก็มีอิทธิพลอย่างมากและไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งเช่นเดียวกับที่ยูเครนแล้วก็จีนก็เพิ่งทำสัญญาเรื่องของการซื้อน้ำมันมหาศาลตั้งแต่ปลายปีที่แล้วที่หลังประชุมเอเปกสีจิ้นผิงก็ไปเยือนซาอุ
อืม
สร้างสัมพันธ์อันดีแล้วก็เป็นกาวใจเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างประเทศคู่ศัตรูกันมาเพราะถูกสหรัฐเนี่ยยุแยงตะแคงรั่วมาตลอด ซาอุจับมือกับอิหร่านได้เยเมนสงครามเนี่ยยุติไปทันทีเลยยืดเยื้อมาตั้ง5ปี
อืม
หายไปทันทีเลย
อืม
อียิปต์เองตอนนี้ก็เรียกว่าถึงแม้จะมีอดีตนายทหารใหญ่อย่างนายพลซีซีเป็นประธานาธิบดีแล้วก็หนุนกับสหรัฐ
อืม
แต่เขาก็คงไม่กล้าที่จะกระโจนเต็มตัว ก็ยังไม่ได้ฟื้นเต็มตัวออกมานะคะเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
สิ่งที่กลัวคือซีเรียที่จะมีการก่อการร้ายคุณล่าสุดแล้วกัน คุณใช้โดรนซึ่งส่วนใหญ่ก็ส่งมาจากอิสราเอลแหละเข้าไปถล่มในพิธีที่
อืม
ฉลองวันปิดภาคเรียนใช่ไหมคะที่คนตายเจ็บเยอะ
อืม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 
นั่นคือวิธีการที่ออกมาแล้วโจมตีทางซีเรียออกมาเพราะฉะนั้นซีเรียก็เป็นพันธมิตรกับอิหร่านด้วย
อืม
และเป็นเป้าหมายที่อเมริกาต้องการจะไปยึดครองเพราะถ้ายึดครองได้ก่อนนั้นได้ตัวเองท่อส่งน้ำมันนี่คุมได้หมดอะไรออกมาแต่ภูมิรัฐศาสตร์เปลี่ยนไปแล้วงั้นตัวแปรไม่ใช่ของอิสราเอลเพียงประเทศเดียวผลประโยชน์ของอเมริกาที่มหาศาลอย่างมากก็เป็นเรื่องที่ต้องคำนึงถึงด้วย
โอ้ อืม